สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาไหว้พระแล้วก็มาเที่ยวชมความงามของวัดเจดีย์แดงกันนะคะ วัดเจดีย์แดงนี้ที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าวัดแดงนะคะ ซึ่งก็ตั้งอยู่ที่บ้านแดงหมู่ที่ 4 ตำบลหัวรอ อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ซึ่งปัจจุบันก็เป็นวัดสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายนะคะ และในบริเวณวัดเจดีย์แดงนี้ก็ประกอบไปด้วยสิ่งก่อสร้าง หรืออาคารเสนาสนะสำคัญก็คือพระอุโบสถที่ก่ออิฐถือปูนขนาดกว้าง 12 เมตร ยาว 24 เมตรนะคะเพื่อนๆ ที่เราได้เห็นกันอยู่นี่นะคะ แล้วก็จะมีเจดีย์แดงอยู่ด้านหลังพระอุโบสถนี้นะคะ แต่เราไม่ได้ไปเก็บภาพมาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ เพราะว่ามีการทำพิธีอะไรบางอย่าง เราก็เลยไม่เข้าไปรบกวนเขานะคะ เชิญชมความสวยงามของวัดเก่าแก่นี้ไปด้วยกันเลยนะคะ จากคำบอกเล่าเขาบอกว่าพระอุโบสถนี้ประมาณ 600 ปี แต่วัดนี้สร้างขึ้นมาก่อนประมาณ 700 กว่าปีแล้วค่ะ แล้วก็ยังเป็นที่พักกองทัพของทหารพม่าด้วยนะคะสำหรับวัดเจดีย์แดงนี้เนาะกราบไหว้หลวงพ่อขอพรกันนะคะเพื่อนๆ เที่ยวชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หลวงพ่อ แล้วหลวงพ่อท่านก็ยังบอกบุญมานะ ว่าประมาณวันที่ 3 พฤศจิกาค่ะเพื่อนๆ ที่วัดนี้จะมีการทอดกฐิน ถ้าใครว่างก็มาร่วมทอดกฐิน เพื่อนำจตุปัจจัยเอามาบำรุงวัดกันนะคะ ส่วนเราก็ติดเป็นผ้าป่าไปแล้วนะคะ เพราะพอดีมีต้นผ้าป่าอยู่ในโบสถ์แล้วก็เลยติดเป็นต้นผ้าป่าไปเลย เผื่อว่าถึงวันนั้นอาจจะติดธุระหรือว่าวัดแถวบ้านเนี่ยตรงกัน เราก็เลยทำบุญกับหลวงพ่อไปเลยค่ะ เพื่อนๆว่างก็มาทำบุญร่วมกันนะคะ คนละเล็กคนละน้อยตามกำลังศรัทธานะคะทำประมาณว่าทำแล้วเราไม่ได้เดือดร้อนนะคะเพื่อนๆ หลวงพ่อท่านก็ยังปรารภบอกว่าอยากให้มีคนเข้ามาเที่ยวมาเยี่ยมเยือน คือวัดนี้เหมือนกับอยู่ไกลอยู่นอกออกมาเลยไม่ค่อยมีคนเข้ามาถึงอะค่ะ เพื่อนๆ ท่านก็เลยฝาก บอกมาว่าอยากให้มีคนเข้ามาเที่ยวมาเยี่ยมเยือนมากราบหลวงพ่อกัน และจะได้รู้ว่าตรงนี้ก็ยังมีสถานที่สำคัญ อีกแห่งหนึ่ง นะคะ เพื่อนๆผ่านไปผ่านมาก็แวะมากราบหลวงพ่อขอพรกันนะคะ ส่วนนี้ในพระอุโบสถก็คือหลวงพ่อเพชรนะคะ แต่บางท่านก็จะเรียกหลวงพ่อยิ้มตามที่หลวงพ่อท่านบอกนะคะ เพราะสังเกตรูปพระพักตร์ของหลวงพ่อแต่ละองค์ยิ้มทุกองค์เลยค่ะเพื่อนๆนะคะ หลวงพ่อยิ้มนี่คือต้นพระป่าที่เราได้ทำบุญไปแล้วนะคะ ในพระอุโบสถก็จะมีเป็นภาพเขียน ซึ่งก็ยังไม่มีมากเท่ากับที่วัดอื่นนะคะ ยังมีประปราย พระอุโบสถก็ดูโปร่งโล่งสบาย คือเข้ามาอยู่ข้างในนี้แล้วก็รู้สึกร่มเย็นดีมากๆเลย อย่างว่าแหละเป็นเขตพุทธาวาสนะคะ ทำให้เรา ร่มเย็นเป็นสุขค่ะ แต่ก็ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเที่ยวกันนะคะเพื่อนๆ อยุธยาก็ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพเนาะ และก็ยังมีวัด ใหญ่ๆอีกหลายวัด วัดสวยๆให้เพื่อนๆได้มาเที่ยวมาชมมากราบขอพรหลวงพ่อกันนะคะ และสำหรับในท้ายสุดนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ FC ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิป และเข้ามากดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ